สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนสวัสดีตอนเช้านะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ยายติ๊กก็มาอยู่ที่ หางดงเนาะตาเนาะหางดงจังหวัดเชียงใหม่พี่น้องเห็นพ่อมุมๆล่างๆบ่ อันนั้นภูเขาดอยสุเทพนะคะ ทุกคน ดอยสุเทพพี่น้องมูยติกามาแวะปั๊มพีทีค่ะทุกคนค่ะมาเติมน้ำมันเราสิไปกินข้าวแกงทุกอย่าง10 บาทนะที่ปกติมูยติกมาที่ใดก็สิกินตลอดนะพี่น้องไปค่ะพี่น้องคะ ไปกิน ข้าวนำกัน วิวภูเขางามๆ จอดรถไว้ปั๊มพีทีเหมือนเดิมค่ะ อากาศดีดีค่ะพี่น้องตอนเช้า บ่ร้อน <laughs> มีแดดแต่ไม่ร้อนนะคะทุกคนตาอ๋อยเราหิวข้าวอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ก็จะมากินร้านข้าวแกงเนาะร้านข้าวแกง10 บาท อร่อยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์ไทยค่ะทุกคนค่ะ อันนั้นก็จะเป็นร้านข้าวแกงอะเนาะที่หมู่ยายติ๊กมาที่ใดก็ต้องแวะมากินพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ใกล้ หม้องลูกสาวเรียนนำเนาะปั๊มนี่แล้วก็ ถ้ายายติ๊กสิไปหาลูกก็ขับรถไปอีกนิดเดียว ก็โทรหาลูกให้ลูกมันมาออกมาหา อยู่หน้าเซเว่นอยู่หน้าโลตัสเพราะว่าซอยหอพักอะมันแคบค่ะทุกคน <laughs> ให้ลูกมันออกมาหา มันอยากได้หยังก็ให้มันเอาจั่งซี้นะมันก็มาซื้อของอยู่ในโลตกโลตัสบ่หมูบอกหมูบดมันนั่นแหละเนาะพี่น้องมื้อนี้เขาก็ไปเรียนแล้วค่ะพี่น้องหมู่ยายติ๊กก็สิไปเฮ็ดงานเนาะ สิไปขึ้นของแต่ว่าแวะกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะตาอ๋อยเนาะ
กินข้าว
ไปค่ะทุกคนไปกินข้าวกับตาอ๋อย
ขอบใจ
<laughs> มา <coughs> มักเผ็ดๆเด้ ตาอ๋อยมักเผ็ดๆ
เป็นแซ่บ
ข้าวเช้าของพวกเราพี่น้อง มันก็ดีเนาะมันไม่แพงอะมันไม่แพงแล้วก็ หมู่คนไปเฮ็ดการเฮ็ดงานคือจั่งซั้นน่ะค่ะพี่น้องเขาก็วิ่งมาซื้อเอา กับข้าว ห่อไปกินอยู่ที่ทำงานจั่งซี้นะแล้วมันถูกด้วย มันถูกนำแซ่บบ่ตา
เด้อมาเด้อแซ่บแซ่บ
<laughs> มาเด้อแซ่บ อันนี้ผัก อันนี้ต้มจืด ตาอ๋อยถึงผักเอาผักไว้ให้ตาอ๋อยกับน้ำพริก มาค่ะ ชิมอันแรกเลยก็คือ ต้มจืดมะระ อร่อยแซ่บ น้ำพริก อันนี้แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวาน เป็นคนมักกินต้มจืดมะระเนาะ มันแซ่บ ขมๆนิดนึง ถ้ามาเราก็สิมากินประจำเนาะ ตาอ๋อยสิพามากินประจำ เพราะว่าหม้องจอดรถจอดลาก็ สะดวกสบาย <laughs>
นอนนี่ก่อน ไม่หมองพักชาร์จแบต
ผัดมะเขือยาว มาซื้ออยู่ไส อยู่ลำปางขายหลาย อันนี้ผัดไก่ มะระยัดไส้ แซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บ อร่อย แซ่บ ข้อยเป็นคนมักกินต้มจืด ต้มจืดทุกอย่างชอบหมดเลย <laughs> แซ่บอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ